ได้เวลามาฝึกทักษะงานช่างยนต์กันที่เซิร์ฟเวอร์ Z-Topia ครับผม หลังจากเราเป็นช่างตัดเย็บ ช่างไม้ ช่างก่อสร้างต่างๆมาครับ ขาดแค่ช่างยนต์ที่กลุ่มของเราที่เซิร์ฟเวอร์ Z-Topia ขาด ผมก็ได้ทำการมาหารถที่ไม่มีเจ้าของแถวๆบริเวณทางสนามแข่งรถทางขึ้นหลุยวิล การเก็บทักษะ skill ช่างยนต์ต้องทำการรื้ออะไหล่ชิ้นส่วนต่างๆของรถเข้ามา แล้วก็ใส่เข้าไปประกอบใหม่ แล้วก็ก่อนที่จะทำก็ควรที่จะอ่านหนังสือมาด้วย ถ้าเราไม่ได้เอา trait ช่างยนต์มาก็ขึ้นช้าหน่อย แต่ไม่เป็นไรเซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์ พี วี อี อี เอ็กซ์ พี ขึ้นค่อนข้างเร็ว แล้ว mod ต่างๆในเซิร์ฟเวอร์ก็อำนวยความสะดวกในการเล่นช่างยนต์อย่างมาก ในตอนนี้ทักษะช่างยนต์ของผมระดับ ห้า เริ่มแยกชิ้นส่วนต่างๆของตัวรถออกมาที่เรียบร้อย จากนั้นอะไหล่รถต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นฝากระโปรง กระจกกันลมหน้า ประตูรถ เบาะรถ เบรกกันสะเทือน ท่อไอเสีย ถังน้ำมัน ผมจะทำการแยกชิ้นส่วนเพื่อเป็นเศษเหล็กชนิดต่างๆ เพื่อง่ายต่อการเก็บและแปรรูปเป็นอะไหล่รถในรุ่นต่างๆ ในการแยกชิ้นส่วนรถเพื่อฝึกงานช่างยนต์ต้องมีอุปกรณ์จำเป็นได้แก่ ไขควง ประแจ ประแจเลื่อน ชะแลง ประแจไขว้ แม่แรง และเพื่อนๆ ต้องอ่านนิตยสารช่างยนต์เล่มหนึ่ง เล่มสอง เล่มสาม จึงจะสามารถแกะชิ้นส่วนอะไหล่รถยนต์ประเภทต่างๆ ในตัวเกมได้ครบทุกชนิด เทคนิคในการประหยัดเวลาการแยกชิ้นส่วนรถยนต์และเก็บกู้เศษเหล็กต่างๆ คือเพื่อนๆต้องถอดอะไหล่ของรถยนต์ออกทั้งหมด แล้ววางไว้ที่พื้นในบริเวณใกล้ๆ จากนั้นค่อยมาไล่แยกชิ้นส่วนด้วยหัวเชื่อมถังแก๊ส และหน้ากากเชื่อม การทำแบบนี้ตัวละครจะประหยัดเวลาในการใช้แอนิเมชันที่น้อยลงครับ นี่คือจำนวนเหล็กทั้งหมดที่ได้มาจากการย่อยรถ ห้า คัน ได้แท่งเหล็กมา สามสิบ ท่อเหล็กมา สามสิบ แผ่นเหล็ก หนึ่งร้อยสามสิบ เศษเหล็ก สองร้อย แผ่นเหล็กเล็ก หนึ่งร้อยห้าสิบ ต่อไปผมก็จะนำเหล็กที่ได้มามาแต่งรถคันที่ผมกำลังจะขับเข้าไปในอู่ ไปติดตั้งเกราะกันชน เสริมความแกร่งให้รถเพื่อป้องกันกระสุนและผู้ติดเชื้อครับ ใครอยากดูการแต่งรถแบบเต็มๆ สามารถมาดูได้ที่ไลฟ์สดช่อง AHA_CHANNEL ครับ